สวัสดีครับ FC พี่น้องพลังบวกทุกท่านนะครับ ทั้งฝั่งไทยและ สปป.ลาวนะครับ แล้วก็ FC ทั่วโลกนะครับ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ สำหรับคอนเสิร์ตนะครับ กอดใจให้หล้าแหน่นะครับ ที่น้องคำหล้าได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับวงแม่นกน้อยเสียงอีสานนะครับ ก็ทำให้พวกเราทุกคนมีความสุขนะครับ ก้าวข้ามดราม่าทั้งหลายนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับน้องจาก สปป.ลาวนะครับ ถ้าใครดูข่าวนะครับที่ทางไทยเราได้นำน้อง สปป.ลาวนะครับ ที่เป็นโรคหัวใจนะครับ แล้วก็เข้ามาผ่าตัดในกรุงเทพนะครับ ก็ใช้ระยะทางเดินทางประมาณสักเกือบ 600 กว่ากิโลเมตรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกน้ำใจหนึ่งนะครับ สำหรับคนไทยนะครับ ที่ให้กับพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ ทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้ให้เราฟังนะครับ นี่คือการแสดงถึงน้ำใจของคนที่มีเมตตานะครับ เราก็ไม่แบ่งชั้นวรรณะหรือเชื้อชาติ ที่ผมเคยบอกตลอดนะครับว่าเราจะไม่กั้นพรมแดนด้วยเชื้อชาตินะครับ ดังนั้นคือต่อให้เขาเป็นคนประเทศไหนแผ่นดินไหนนะครับ ถ้าเขาตกระกำลำบากเราก็ต้องช่วยนะครับ ดังนั้นคือเราก็จะสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยเราเองนะครับ น้ำใจมีต่อให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันมากมายนะครับ ซึ่งถ้ามาดูกรณีน้องคำหล้า มันก็เป็นเรื่องที่ปกตินะครับ ไม่เกินความสามารถนะครับ ทำไมเราต้องไปมูลลี่ไปดราม่าน้องเขานะครับ ทั้งที่น้องเขาก็อยากมาเป็นศิลปินในบ้านเรานะครับ แค่ที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะ ว่าเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ ไม่รู้ใครพูดความจริงความเท็จนะครับ เราก็เห็นดราม่าตลอดนะครับ กลุ่มพลังลบก็สร้างดราม่ามาเป็นระยะเวลายาวนาน 3 เดือน จะเข้า 4 เดือนแล้ว จนกระทั่งตอนนี้เป็นที่ประจักษ์นะครับ สื่อไทย หลายๆ สื่อก็ให้ความสนใจนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการสร้างกระแสบวกนะครับ การที่จะทำอะไรให้มีชื่อเสียงเนี่ยนะครับ คุณต้องเอาชนะสื่อให้ได้นะครับ นี่คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับของพลังบวกนะครับ ที่ทำให้เกิดกระแสนอกจากพวกเราจะเชียร์น้องแล้วเนี่ย ก็ทำให้เป็นที่สนใจของสื่อกระแสหลักในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐทีวี ช่อง 7 ช่องวันใช่ไหมฮะ แล้วก็ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นภาพนี้ออกมา ซึ่งล่าสุดตอนนี้ก็เพลงน้องคำหล่าก็จะเข้ารายการ FM นะครับ ลูกทุ่งมหานครนะครับ ในรายการ AEC นะครับ อันนี้มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับที่น้องได้แถลงข่าวกับแม่นกน้อยว่า จะเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไทยลาวนะครับ ไทยลาวเราไม่มีพรมแดนขวางกั้นนะครับ ยิ่งการออกมาแสดงเรื่องศิลปินเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สดสวยงดงามเนาะนะครับ การสัมพันธ์ที่ดีก็คือการใช้วัฒนธรรมนะครับ ก็ผมก็ไปดูนะครับในไทยรัฐทีวีก็ดูน้องสดใสน่ารักนะครับ รวมแม่นกน้อยด้วยนะครับ แสดงว่าต่อจากนี้นะครับ มันไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะครับ เมื่อสื่อกระแสหลักได้ออกข่าวนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมก็คือ จะต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ จะต้องไม่ให้เกิดเรื่องภาพลบสำหรับกลุ่มพลังบวกเรานะครับ อันนี้เราต้องช่วยกันเดินต่อไป เพราะว่าเมื่อมันเข้าไปสู่ในสื่อกระแสหลักนะครับ เราจะไม่ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่เสียหายนะครับ เรื่องบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องไม่สมควรจะพูดก็เก็บไว้นะ มันจะทำลายภาพลักษณ์ภาพลบพวกเรานะครับ เราต้องสื่อในภาพดีๆนะครับ เดินหน้าต่อไปครับ ผมบอกแล้วว่า เรื่องของคำหล่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว มันจะกลายเป็นเรื่องทั้งประเทศนะครับ คนลาวที่ไม่รู้จักน้องนะครับ คนที่เข้ามาดูทีวีไทยรัฐทีวีเนี่ยก็เป็นช่องทีวีที่ทั้งคนไทยและคนในอาเซียนเขาได้ดูกันนะครับ น้องคำหล่าก็จะเป็นที่ที่คนถามหาค้นหานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาสร้างคอนเทนต์ที่ดีๆนะครับ แล้วก็หาโอกาสให้น้องมีโอกาสได้แสดงตนได้ขึ้นแสดงมากขึ้น เข้าใจว่ากับวงเสียงอีสานเนี่ยนะครับ คงไม่ใช่ ครั้งเดียวนะครับ คงจะมีหลาย ๆ ครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ภาพระหว่างคำหล่ากับเสียงอีสานมันอยู่ในสื่อกระแสหลักไปแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะเป็นการโปรโมทให้วงเสียงอีสานเขาเริ่มมีชื่อเสียง เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นนะครับ อันนี้เราต้องช่วยกันนะครับ คราวนี้กลุ่มที่ดราม่าเนี่ย ต่อให้มันพูดมันดราม่าไปยังไง มันก็ไม่มีใครฟังหรอกครับนะครับ ช่องที่พูดทุกวันพูดคำเดิมซ้ำซากนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราลากออกมานะครับ เอามาที่แจ้งนะครับ แล้วก็ออกสื่อไปนะครับ แล้วก็ให้คนไปตามดูว่า เพราะคำพูดเนี่ย ที่เขาพูดเนี่ยคนไทยเรารับไม่ได้แล้วคนส่วนใหญ่นะครับ มันไม่มีเหตุและผลอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทั้งหญิงทั้งชายนะครับ ที่ออกมาเนี่ยที่จริงเราก็พูดได้นะที่มันพูดในเรื่องไม่ดีอะชื่อพี่ตาโหนทุกกระแสเนี่ย แต่ช่องนี้พูดทุกวันนะครับ ไม่ยอมแพ้ขนาดสื่อเขายอมรับไปแล้ว เรื่องต่างๆ มันประจักษ์ไปแล้วว่า มันไม่มีความจริงมันทำอะไรไม่ได้ กฎหมายที่คุณพูดมันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อีกช่องหนึ่งนาแกเนี่ย ก็พูดได้นะไม่ได้กล่าว ไม่ได้พูดให้เสียหายนะ แต่เพียงแค่ว่าให้เขาหยุดซะนะครับ มันไม่ผลดี มันไม่มีผลดีหรอก กับตัวคุณเองนะครับ แล้วก็กับช่องวงหมอลำที่คุณเชียร์อยู่นะครับ คือผมว่าหยุดซะ คุณจะเชียร์น้องที่มาจากสปป.ลาว คุณก็ปั้นน้องให้เขาดังซะนะครับเผื่อน้องเขาจะได้มีชื่อเสียงนะครับพวกคุณก็หาเงินมาช่วยให้น้องได้ขึ้นวงช่วยหาพวงมาลัยให้น้องเอาไปนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างที่คุณตั้งใจอยากจะปั้นน้องอยากจะเชียร์น้องนะครับ ก็ทำไปนะครับ ไม่ต้องมาว่ามากล่าวร้าย เพราะว่าพวกเราไม่ได้ไปให้ค่าคุณแล้วนะครับ อันนี้ก็เตือนไว้นะครับ ไม่มีผลดีเลย มีแต่ผลเสียนะครับ เดี๋ยวเขาจะหัวเราะคุณจะกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะ เพราะว่าไอ้ที่คุณพูดมามันไม่มีความจริงสักเรื่องเลยนะครับ คุณพูดตั้งแต่น้องออกจากวงครั้งแรกนะครับ มันเป็นการกล่าวหาที่ร้ายแรงมากนะครับ ผมท้าคุณเลย ถ้าคุณเก่งจริงคุณก็ฟ้องนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับ สิ่งที่คุณพูดคุณทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ก็เลยอยากให้หยุดซะนะครับสร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรูนะเตือนไว้นะครับ นะครับ ทุกช่องนั่นแหละที่ดราม่าที่มูลลี่น้องนะครับ คุณจะเชียร์น้องเนี่ยคุณจะเชียร์วง คุณก็ไปทำให้วิววงมันขึ้นสิเพลงใหม่ๆ วงออกมาขึ้นเยอะแยะหลายเพลง บางเพลงยังติดอยู่ที่หลักแสนยังไม่ไปไหนเลยนะครับ 3-4 เดือนแล้วนะครับ บางเพลงก็ยังไม่ถึงแสนเลย ก็ไปทำให้มันถึงแสนนะครับ ก็ไปทำอย่ามาเสียเวลา ตอนนี้คำหล่าเขาเอาอะไรมากั้นก็ไม่อยู่แล้วนะครับ คุณออกมาพูดมันไม่มีประโยชน์แล้วนะ อันนี้ก็ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราเดินต่อครับ เราก็จะมีรอบต่อๆไปนะแล้วก็รอบต่อไปน่าจะ29เนาะศิลปินภูไทย ก็ช่วยกันซื้อบัตรซื้อปี้เข้าไปชม เข้าไปดูช่วยกันนะครับ แล้วก็จากศิลปินภูไทยเข้าใจว่าจะขึ้นกับแม่นกน้อยอีกนะครับ เห็นว่าจะขึ้นที่โคราชเนาะนะครับ อันนี้จำพื้นที่ไม่ได้นะครับ แล้วก็บอยสิริชัยนะที่มุกดาหารคราวนี้ ระหว่างบอยสิริชัยมาที่มุกดาหาร อันนี้น่าจะสังกะสีแตกแน่นอนครับนะครับ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ยิ่งตอนนี้น้องคำหล่าอยู่ในกระแสสื่อแล้ว ยังไงก็ดังแน่นอนครับ เพียงแค่ว่าฝากทีมที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ ก็ช่วงนี้ก็พยายามซ้อมนะครับ ช่วยดูน้องให้ซ้อมได้เต็มที่นะครับ ช่วยกำกับนะครับ การวางบทบาทการวางสเต็ปบนเวทีนะครับ เราก็เอาจุดที่มันเป็นจุดด้อยมาปรับนะทำยังไงให้น้องมีเสน่ห์และเด่นที่สุดนะครับ แล้วเป็นที่รู้จักนะครับ แล้วก็ฝึกน้องให้แกร่งกล้านะครับ ต่อไปนี้น้องจะยิ่งเป็นน้องเป็นที่รู้จักมากขึ้นเนี่ยนะครับ เรายิ่งทำภาพลักษณ์ให้น้องเขาดูดี ดูเด่นมีสง่ามีราศีนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นหน้าตาของสปปลาวด้วยนะครับ เป็นหน้าตาให้กับพวกเราด้วยที่ได้เชียร์น้องพลังบวกนะ อันนี้ช่วยกันครับ ก็ให้กำลังใจเดินต่อไปครับ ผมก็ขออยู่เบื้องหลังนะครับ แต่ถ้ามีอะไรที่มันหนักหนาสาหัสนะครับ ก็ค่อยๆช่วยกันนะครับไลฟ์ทีไรกลุ่มปิดทีไรผมก็ซื้อตลอดนะครับ ก็ซื้อมากกว่าที่เรากำหนดราคาไว้อยู่แล้วนะครับ ไม่ซื้อตามราคาหรอกนะครับ ซื้อเกินอยู่แล้วนะครับ บางทีก็ซื้อทีละรอบที่แล้วก็ซื้อเกินนะครับ ให้2 ปีก็ซื้อ5 ปีไปนะครับเพราะเราเชียร์กันอยู่แล้วนะครับอันนี้เต็มที่ครับสู้ๆครับเดินต่อไปนะครับ เพื่อพวกเราทุกคนขอให้พวกเรามีความสำเร็จนะครับ ประสบแต่สิ่งดีๆนะครับ ตลอดไปครับ ก็สวัสดีครับ